ช่วงนี้นะครับ อากาศ หนาวร้อน บ่มีฝน นะครับ ผมว่าภาคอีสานนี่ แห้งแล้งที่สุดเลยครับอีสานตอนบนบ้านผมอยู่อีสานตอนบนนะครับทุกคน นี่ครับ ลำบากสุดคือ ผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะงัวนะครับคลิปนี้ผมจะมาให้ ความรู้กับงัว แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับผมเลี้ยงงัวมา2 ปีนะครับ ผมเลี้ยงมา2 ปีไม่ปลายล่ะ นะครับงัวผมอ้วนสมบูรณ์ นี่ครับ ที่รับการเลี้ยงนะพี่น้อง ครับบ่ได้อยู่กับหญ้านี่ครับ ตามจริงนะครับผมเคยเบิ่งอยู่ในคลิปนะครับการเลี้ยงงัวครับให้งัวอ้วนสมบูรณ์นี่ ก็ต้องมีอาหารครบ หลายๆอย่าง นะครับ เช่น นะครับหญ้าสำคัญอันดับแรกนะครับ อันดับต่อมาก็คือ ฟางนะครับฟางอัดก้อน นะครับ อันดับที่สองก็คือ รำข้าวนะครับ รำข้าว อันดับต่อมาก็คือ กากน้ำตาลนะครับทุกคน กากน้ำตาล สำคัญว่า ก็บางคนก็ให้ก็ได้บางคนก็บ่ให้ก็ได้ สำหรับผมนะครับ ผมห้อยให้มันกิน น้ำฟางข้าวแห้งๆนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนนะครับ ฝนบ่ตก เฮ็ดให้หญ้าเลาะทุ่งนาบ่ค่อยมีนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับเป็นแบบนี้แหละครับ บ่ว่าอยู่ไสนะครับผมว่าบ่แตกต่างกับสถานที่ที่ผมเลี้ยงงัวอยู่นะครับนี่คืองัวของผมนะครับ นี่ตัวนี้ครับ บ่โดนมันก็ อีกบ่กี่ วันนะครับมันก็จะคลอดลูกนะครับมีลูก กากน้ำตาลนะครับผู้ใดมีกากน้ำตาล ผมจะบอกแบบนึงได้พี่น้องนะครับ บางคนเอาไปเทใส่น้ำให้มันกินนะครับ บ่ต้อง สำหรับของผมนะครับผมจะบ่เทใส่น้ำนะครับแต่ว่ากากน้ำตาลนะครับ เทให้มันกินบ่เบิดเลยเททิ้งได้พี่น้องนะครับมันเสียนะครับเฮ็ดให้งัว ถ่ายเหลว นะครับ บ่มีประโยชน์อหย่างนะครับถ่ายเหลว คือว่ามันเสียท้องเสียครับต้อง โรยใส่ฟางนะครับลองเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ฟางที่เขาเอาให้มันครับโรยใส่ แบบบ่ต้องผสมหยังนะครับโรยใส่แล้วฟางแล้วมันก็จะกิน ของมันเองเพราะว่ามันหอมนะครับ งัวตัวใดบ่กินฟางนะครับ แล้วก็ซ่อยกระตุ้นให้มันกินหลายขึ้นนะครับ นี่ครับ ฟางแบบจั่งซี้ ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็บ่แม่นทุกวันนะครับ ก็เว้นวันสองวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งผมอาจจะโรยให้มันอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับ ประมาณนี้ครับ อาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้งสามครั้งนะครับ ผม ประมาณนี้ครับ กับรำข้าวนะครับ สำคัญ รำข้าวนี่ครับ ผมให้อยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองครั้งสามครั้งนะครับ ให้ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวละถ้วยนะครับ ผมจะบ่ให้มันทุกวันนะครับ ให้มันแบบนี้ กับสลับกันนะครับ ส่วนหัวอาหารผมบ่ได้ซื้อนะครับ ผมไม่เลี้ยงด้วยหัวอาหารนะครับ ผมเลี้ยงด้วยพวกวัชพืชนะครับ พวกหญ้าฟางนะครับ ให้เฮ็ดแบบนี้ประจำประจำประจำนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ภายใน 1 อาทิตย์ เฮากำหนดว่าเฮาจะให้มันจักวันนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ งัวเฮาจะอ้วนสมบูรณ์นะครับ เลี้ยงก็บ่เมื่อยนะครับ ผมเอามาเลี้ยงนะครับ เนี่ย ผมมีงัวอยู่สองสามตัวนะครับ ผมก็เอามาผูกไว้กินแบบนี้ครับ เอาเข้าคอกตอนแลงๆ นะครับ ผมก็เอาให้มันกิน ส่วนน้ำนะครับ ผมก็ให้มันกินน้ำบาดาลนะครับ สูบออกมา น้ำห้วยน้ำหนอง มันบ่ค่อยกินนะครับ คือผมจะเน้นให้น้ำที่สะอาดที่สุดนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ เวลามันได้ลูก คลอดลูกออกมาครับ ลูกมันก็จะอุดมสมบูรณ์ แม่มันก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ขายได้ราคานะครับ เลี้ยงงัว มีฟางแบบนี้นะครับ อาหารงัว นี่คืออาหารเสริมของมันนะครับ ที่ผมเล่ามานี่ครับ คันเฮาให้ทุกวันมันจะเป็นการที่เปลืองต้นทุนนะครับ ซื้อฮำให้มากิน ฮำกับโลนึงก็แพงนะครับ ซื้อฮำเนี่ย กากน้ำตาลเนี่ยครับ เฮาบ่จำเป็นต้องให้มันทุกวันนะครับ ให้มันอาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็พอครับ สามครั้งประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เอามันกินหญ้าธรรมชาตินะครับ บางครั้งนะครับ ผมก็จะเกี่ยวหญ้าสดให้มันนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองครั้งสามครั้งประมาณนี้นะครับ บ่หลายนะครับ ไผเลี้ยงสี่ห้าตัวก็เฮ็ดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทดลองเบิ่ง รับรองงัวอ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับ สวนมะข้าวโพดนะครับ ผมจะบ่ได้มาแนะนำปลูกข้าวโพดงามนะครับคลิปนี้นี่ครับ สวนข้าวโพดหมองเก่านี่ครับที่ผมเคยลงคลิปนี่ครับ ผมจะ มาแนะนำผู้ใด หักข้าวโพดออกไปแล้วนะครับ นี่เหลือลำต้นมันลำต้นเขียวๆ เห็นบ่ครับนี่ลำต้นเขียวๆมันแบบนี้ถ้าเชื่อมัน บ่มีอายุ ของมันนี่อายุมันแก่แล้วนะครับ แก่แล้วก็ต้องตัดนะครับ คือดอกมันแห้งแล้วนะครับ ที่เหลือลำต้น ไปให้งัวกินนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับแนะนำ ผู้ใดมีเครื่องบดนะครับไปซื้อเครื่องบดมา ลำต้นมันเอาไว้ให้งัวกิน นี่ครับ ถ้าเกิดเอาไปให้งัวให้ควายกินนะครับเอาไปกินแบบนี้ นี่ครับมันอาจจะ กินบ่ได้นะครับมันแข็ง ไผมีเครื่องบดนะครับเครื่องบดกับบ่แพงไปซื้อเครื่องบดมานะครับ บด ใส่กระสอบไว้ เอาไว้ให้มันกินนะครับให้มันกินทุกวันนะครับ หรือว่าเว้นวันก็ได้นะครับ บดใส่กระสอบหรือว่าเอากองไว้ คล้ายๆคือฟางเขานี่แหละพี่น้อง ตากแดดไว้นะครับ บด เก็บไว้ให้มันมือละ10 โล20 โลประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจะดีกว่าให้มันทั้งลำผมเห็น เกษตรกรส่วนหลายนะครับ เลี้ยง งัวควายครับให้มันเป็นลำแบบนี้เลยนะครับ ผมเลี้ยงหลายตัวนะครับผมก็จะบด เอากกองเก็บไว้นะครับ เพราะว่าข้าวโพดนะครับดีมากเลยมี สารอาหารหลายนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง ในลำต้นบ่ว่าลำต้นบ่ว่าฝักอ่อนมันนะครับ งัวจะอ้วนสมบูรณ์กินหน่อยๆมันก็อิ่มนะครับ บ่คือกินหญ้า กินหญ้านี่กินเป็นกระสอบเป็นล้อก็ยังบ่อิ่มอยู่พี่น้องเลย ครับ มันบ่อยู่ท้องมันหิวดุนะครับ แต่ว่าต้นข้าวโพดนะครับ ทุกอย่างที่มีสารอาหารหลายๆนะครับ ให้มันกินหน่อยๆมันอิ่ม มันก็บ่ฮ้องนะครับ นี่คือผมเคยเห็นนะครับ เขาบดแพ็กใส่กระสอบไปสำหรับงัวหลายตัวนะครับ นี่ ส่วนของผมนะครับผมพ่อมีหญ้า เลาะทุ่งนานะครับผมก็เลย บ่ได้บดนะครับ เพราะว่างัวผมมี2ตัวเองบ่หลายตัวนะครับ หากมีหลายๆตัวผมก็จะ เฮ็ด อย่างที่ผม บอกมานะครับ แล้วก็งัวผมก็เป็นงัวเลี้ยงกลางทุ่งนะครับ ไม่ใช่งัวฟาร์ม คันงัวฟาร์ม เขาก็บดนะครับ บดอัดใส่กระสอบ นี่ครับ ตามเลาะทุ่งนะครับ ก็พอมีหญ้าให้มันกินนะครับ นี่ หน้าฝน ผมก็จะไปตัดหญ้าอยู่กลางทุ่งนะครับ นี่ครับ หญ้าสีเขียวก็พอมีนะครับ นี่คือหญ้าสีเขียว นี่ครับ ตามเลาะทุ่งนา นี่คือหญ้านะครับ หญ้าที่ผม ใช้เลี้ยงงัวนะครับ ใช้เลี้ยงงัว ฤดูแล้งนี่ครับ ผมสูบ น้ำบาดาลใส่นะครับ ใส่เทื่อเล็กเทื่อละหน่อยนะครับ ตามที่จริงมันหลายนะครับหญ้า เพราะว่าผมเอางัว กัดกินนะครับ ก็สั่น นะครับ ผมเปิดน้ำใส่มื้อเล็กมื้อละหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มื้ออื่นเช้า ก็จะเปิดใส่อีกหม่องหนึ่งนี่ ที่มันแห้งนะครับ ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เปิดวันละ 30 นาที หรือชั่วโมงหนึ่ง ผมก็ปิดไว้ นี่ครับ พื้นที่ เลี้ยงงัว หน้าแล้งนะครับ น้ำบ่ค่อยมี หญ้าสด ก็ขึ้น น้อยมากนะครับ ไม่เหมือนหน้าฝน หน้าฝนนี่ ขึ้นหลายนะครับ อยู่ที่อากาศพร้อม หน้าฝนอากาศมันครึ้มนะครับ หญ้ามันขึ้นไว หน้าแล้งนะครับ เฮาสูบ น้ำใส่ โดนแดดนะครับ เพราะว่าหญ้ามันบ่ค่อยมักแดดนะครับ นี่ครับ สูบใส่ภายใน 3-4 มื้อนะครับ มันก็จะเขียว ก็เอาปุ๋ย ยูเรียใส่ นี่คือหญ้าธรรมชาติของผมนะครับ นี่คือฟางอัดก้อนของผมนะครับ อัดก้อนไว้ให้งัว นี่ครับ แต่ว่าฟางนี่ขาดบ่ได้ครับ ให้มันกินทุกวันนะครับ จากฟางอัดก้อนก็มีรำข้าวนะครับ รำข้าว นี่คือรำ ข้าวนะครับ ผมบ่ได้ให้มันหลายนะครับ ให้มันเทื่อเล็กเทื่อน้อยนะครับ นี่คือกากน้ำตาล กากน้ำตาลผมก็หมด นี่ครับ โรยใส่ ฟางข้าว นะครับ สดๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับ นะครับ การผสมน้ำมากินเสี่ยงต่อ ท้องเสียนะครับ หรือถ่ายเหลว นะครับ นี่คือยาสดนะครับ ผมบ่ได้ให้มันหลายนะครับ อาจจะมื้อละกระสอบ หรือ 2 มื้อ 3 มื้อต่อกระสอบหนึ่งแบบนี้นะครับ